สวัสดีค่ะ วันนี้ Krudada จะมาให้เคล็ดลับของสาวๆที่น่าค้นหามาฝากนะคะ ข้อหนึ่ง ผู้หญิงที่พัฒนาตัวเองและเก่งในหลายๆมิตินะคะ เช่นวันนี้เราเก่งในเรื่องของการทำงานอ่าแต่ถ้าเราสามารถที่จะเก่งด้านอื่นด้วย เช่นในเรื่องของเอ่อการเป็นนักพูด การเป็นนักเล่าเรื่องอ่าการออกกล้อง หรือแม้กระทั่งการเป็นนักกีฬา หรือเป็นนักอ่าน เป็นนักทำอาหารตัวยงเนี่ยค่ะ เราเก่งในทุกๆด้านน่ะ รู้ไหมว่าผู้ชายเขาจะอยากค้นหาเรามากๆเลยนะคะ ส่วนข้อสอง ผู้หญิงที่น่าค้นหาและน่าสนใจก็คือผู้หญิงที่มีโลกเป็นของตัวเอง ไม่ใช่ว่าวันนี้เรามีแฟนนะคะ แล้วเราก็เอาโลกของเราอ่ะไปฝากไว้ที่ผู้ชายทั้งหมดเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นแบบนั้นนะคะ มันจะทำให้เราไม่น่าสนใจแล้ว เพราะว่าผู้ชายเขารู้เราอยู่แล้วอะค่ะว่า ในทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมา คือเราทำอะไรบ้าง และเราก็เอาตัวไปขลุกอยู่กับเขาตลอดเวลา แล้วแบบนี้มันจะน่าค้นหาไหมคะ เพราะเขารู้เราทุกซอกทุกมุมหมดแล้ว ถูกไหม เออ แบบนี้คุณจะเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์ด้วยนะคะ เนาะ วันนี้ครูมาให้สองเคล็ดลับนะ สำหรับคนที่อยากจะมีเสน่ห์นะ ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามครูดาด้านางฟ้าความรักด้วยนะคะ